ถ้า 70% แล้วเราพอแล้วเราก็ลดน้ำทุกวันได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ คือเดี๋ยวเขาจะขับออกมาทั้งต้นเลยนะครับ เราจะเห็นเขาจะขับออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่มันจะมีแขนงบ้างเราไม่ต้องตกใจเลยนะครับ เพราะแขนงเนี่ยเขาไม่เต็มใจออกครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีดอกแซมเข้ามา ทุกที่เลยครับ เนี่ยพอไม่พอมันก็จะมีบางส่วนแห้งเห็นไหมครับ เขาก็จะแห้งไปเลย เนี่ยครับปีนี้ถ้าใครเข้าน้ำ ลดครั้งแรกให้มัน ชุ่มเลยนะครับ ให้ดินเราอิ่มเป็นฟองน้ำเลย แล้วก็ พอวันที่สองพอลดทำท่าไหลใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องลดขังเหมือนครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกอาจจะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะครับ แต่ครั้งต่อไปอาจจะเหลือแค่ครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาที พออีกวันบางครั้ง20 นาทีมันก็ไหลแล้วนะครับลดแค่นั้นทุกวันทุกวันเลยนะครับ ดอกก็จะพัฒนาแล้วไม่ฝ่อครับ ถ้าดอกข้างๆฝ่อมากๆอ่ะ มันผสมเกสรไม่ค่อยติดท่อน้ำเลี้ยงไม่แข็งแรง แต่ถ้าเราทำให้เป็นฟอร์มใหญ่ๆได้ครับ แล้วเราก็เลือกฟอร์มใหญ่ๆไว้นะครับ แล้วเราก็ทำเป็นพวงเลย 3-4 ลูกครับ 3-4 ลูกนั้นนะครับ เท่ากับ1 ลูกนะครับ ถ้าเรามี10 จุด40 ลูกเห็นไหมครับ เท่ากับต้นทุเรียนต้นนี้เลี้ยงแค่10 ลูกเอง นะครับ อันนี้ผมอยากให้ชาวสวนรู้ทำแล้วต้นไม่โทรมด้วย แต่ถ้าเราไว้40 ลูกไว้ขั้วเดียวขั้วเดียวอ่ะ ต้นไม้ต้นนั้นนะพอตัดแล้วแทบไม่รอดเลยนะเพราะอาหารในต้นโดนดึงหมดเลย
อืม
แต่ถ้า10 ลูก พวงละ4 ลูก เท่ากับ40แต่ต้นไม้เลี้ยงลูกแค่10 ลูกเอง นะครับ อันนี้ มีคนทำหลายคนนะครับที่ตราดนะครับ ผมก็ทำมาก่อนที่เขาจะพูดนะครับ แต่เราไม่ได้พูด เพิ่งได้พูดวันนี้เลยนะครับ ครับ เนี่ยครับจะเป็นเห็นไหมครับกิ่งก็จะเป็นคอสองหลายๆจุดนะครับ นะครับ
ระยะนี้
เห็นไหมครับ จะอ้วนแบบนี้เลยเห็นไหมครับ
ระยะนี้ยังตัดยอดได้อยู่ไหม
ตอนนี้เราจะยังไม่ทำครับ มันเหมือนกับ พอให้คนขึ้นต้นเราก็กลัวดอกหลุด
ไม่ใช่หมายถึง ยอดอย่างเงี้ย
อ๋อระยะเนี้ย ถ้าปลายกิ่งที่เราจะเอาลูกอ่ะ
อืม
เราเอากรรไกรยาวๆไล่ตัดคีบได้เลยครับ ถ้าเราเห็นดอกเนี้ย เราลองสัก100 ต้นลองสัก10 ต้นก็ได้
อย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวรอยตัดของมันจะมีดอกออกมาด้วยถ้ามันแตกอ่ะ
อืมปลายกิ่งอะนะ
ผม
อืม
รอยที่ตัดอ่ะมันจะมีดอกออก เวลามันแตกแขนงมาเงี้ยมันเป็นดอก มันเป็นดอกให้เราเห็นเลย แต่เราไม่ต้องเอาไว้เราตัดทิ้งครับ ครับ เพราะว่าอาหารมันอั้นแล้วมันก็เป็นดอกเลย มันไม่เป็นใบอ่ะ
ทุเรียนนี่เรามีแต่งดอกไหมคะ
อืม
มีครับ เราแต่งดอกอย่างทุเรียนปีแรกอ่ะ เราก็ไว้สักประมาณ80 เซนแบบนี้ก็ได้นะ ช่วงนี้เราก็ตัดออกให้หมด เราต้องการดอกให้ดอกอยู่ช่วงเนี้ยครับ
อืม
อยู่ในช่วง80คือมีกี่ช่อก็ปล่อยมัน
ใช่ ใช่ ให้ยิ่งติดต้นได้ยิ่งดีเวลา นั่นเราไม่บางทีเราค้ำ
ไม่ต้องห่วงถ่วงน้ำหนัก
ยองไม่ทัน บางช่วงเราโยงไม่ทันทุเรียนเยอะๆ
ค่ะ
มันก็จะมาพิงตรงนี้ก็ มันก็ลดการฉีกได้
แปลว่าถ้าไม่ว่ากิ่งไหนก็ตามมาถ้ามีดอกติดใกล้ๆโคนกิ่งเอาไว้ไอ้ที่ปลายกิ่งเอาออก
ใช่ ใช่ครับ ใช่แต่แบบนี้เนี่ยครับตรงตำแหน่งแบบนี้เราไว้ไม่ได้เลยนะครับ เราไว้ตรงนี้ได้ดีที่สุดครับ
เพราะมันจะเบียดลำต้น
มันฉีกครับแต่ถ้าไว้
อ๋อมันจะฉีกเลย
ใกล้ๆอย่างเงี้ยได้ครับติดต้นนะได้แต่ถ้าเลยตรงนี้ขึ้นไปไว้ไม่ได้เลย
กิ่งจะฉีก
ปีที่แล้ว นายก อย่างง้นลองไว้แล้วครับ พอลูก3 โลมันปีหมดเลยขั้ว ขนาดเราเต้านะเราเต้าเชือกดึงนี่ดึงนี่
อืม
ดึงเนี่ย มันก็ยังฉีกเลย มันฉีกแบบเนี้ยครับพอฉีกแล้วมันไม่แก่
แรงโน้มถ่วงโลกอ่ะ มันดึงน้ำหนักลงแล้วมันฉีกเพราะมันชันกันไป
อ่า มันไม่ถ้าตำแหน่งเนี้ย
ค่ะ
เห็นไหมครับที่เราไว้คอสอง
ขั้ว
ขนาดแขนยังไม่อยู่
เนี่ยมันจะ
ไอ้กิ่งมันชันกันไป
ติดแล้วมันรับน้ำหนักเสมอกัน
องศามันเอียง
กิ่งมันชันอย่าง
คือ
ใช่
นี้
มันแตกตั้งแต่มันยังไม่ถึงครบเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ
เนี่ยแบบเนี้ยครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างนั้นเราก็ตัดมันทิ้งแล้วก็ปล่อยที่เหลือไว้ได้ไหมคะ
ได้ได้
ก็เห็นไม่ดีปุ๊บก็ทิ้งเลยเพื่อให้ที่เหลือไปต่อได้
อ่า ใช่ใช่เราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงครับเลาะทิ้งให้หมดเลย ไว้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ก็ใช้ได้เลยครับ
แต่อย่าไว้ดีสุด
อ๋อมันจะย่างอาหาร
ครับ
แล้วเอากิ่งที่มันพยายามขนานกับพื้นดินอย่าเกิน 45 องศาถ้ามันชันกันไปนี่
ใช่ ใช่ครับ
อย่างนี้
ถ้าลูกไหนถึงมันติดมันก็คุณภาพไม่ดีเนื้อจืด
ครับ มัน
ถ้ามันกินหายไม่เต็มที่เพราะมันจะฉีก
พอเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าแบบนี้ถ้าเรากลัว กิ่งแห้งเราสามารถตัดปลายได้เลยนะครับ
นี่ไงเราเลยต้องทำทุเรียนนักกล้ามขึ้นมาทำกล้าม
ปลายพวกเนี้ย แบบเนี้ยครับ
เนี่ย
อ๋อให้มัน
อ่า
พอตัดยอดตรงนี้มันจะใหญ่ขึ้นนะ
ไม่ให้เขา
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันออก
เลี้ยงมานี่ครับให้
เลี้ยงลูกไม่ดีมันไม่เคยร่วง
เขาติด อันเนี้ยมีได้ปีเดียวก็ตายแล้วครับ
ใช่ไหม
แข็งแรง
ถ้า
เนี่ยปีเดียวก็
รับน้ำหนัก
อย่างนั้น
แห้ง
ลูกได้
มันชันกันไปแรงโน้มถ่วงโลกมันดึงไป
แล้วครับ ใช่ เราสามารถขีดปลายให้มันดึงอาหารย้อนให้หมดเลยครับ
ขั้วของลูกมันฉีก
แบบเนี้ยครับ
อืม
อ่า
ตอนนี้รุ่นนี้ออกเยอะไหมครับช่วงนี้แถวนี้
กิ่งแบบเนี้ย เออ มันก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่เคยได้เดินดูเลยนะครับ
อืม อ๋อ
อันนี้ปีแรกครับ
อันนี้ออกปีแรก
ปีแรก
3 ปีครึ่ง
อืม
ฉีดบำรุงอะไรบ้างคะช่วง
เพิ่งจะปล่อยออก
ต้นสาวต้นสาว
ดอกนะที่ยังไม่เต็มต้นนะ
ต้นวัยรุ่น
ช่วงนี้ใช้48
อืม
18นะครับ
อืม
NPK แล้วก็แคลเซียมโบรอน
อืม
แล้วก็ AG
อืม
ซิงค์พัทนะครับ
อ๋อ AG ใช้ด้วย
3 4 0 0 28ก็ได้นะครับแต่ถ้างบน้อยเราก็ตัดออกไป เราก็ใช้แค่48
อืม
NPK แล้วก็แคลเซียมโบรอน AG สังกะสี
อืม
สังกะสีจะช่วยเรื่องให้ยืดช่อยืดได้ดี
แทนจิ๊บใช่ไหมฮะ
แทนจิ๊บได้
อืม
เราคำนวณที่จิ๊บก็ได้ นะ จิ๊บว่าเราใช้ราคาเท่าไหร่แล้วเราก็มาคำนวณที่สังกะสี ให้มันราคาชนกับที่เราจะใช้ แทนได้เลย
อืม
แล้วอย่างแต่เนี้ยใช้สมมุติว่าใช้ไอ้488หมูรอบพวกเนี้ยใช้เท่าไหร่คะ ผสมกับน้ำ20 ลิตรน่ะ
เราสามารถใช้ตั้งแต่300ถึงลิตรครึ่งได้เลย อยู่ที่ความต้องการแล้วอยู่ที่เราฉีดแบบไหน
ที่วันฉีดครั้งค่ะ
ถ้าเราฉีดน้ำไหลเราเอาแค่300พอต่อ 1,000 ลิตรครับ
ต่อ ต่อน้ำ1,000 ลิตร
แต่ถ้าเราฉีดเข้มข้นฉีดแค่ละอองเดินเร็วๆใช้ได้ถึงลิตรครึ่งเลยนะ
อืม
ที่วันฉีดทีค่ะ
48 18ทุก15วัน
ทุก15 วัน
อืม
ครับ คืออัตรามันสามารถยืดหยุ่นได้
ท้องตลาด7 วัน
แกงให้ตัวเองผม
เราก็ดูว่าเราฉีดน้ำน้อยเราฉีดเท่าไหร่ แล้วเราคำนวณจากตัวหลักมา ถ้าเราฉีดน้ำน้อยเท่านี้แล้วเราฉีดบางที1,000 ลิตรบางสวนฉีดแค่1,000 ลิตร
นี่มีให้ดูหลายแบบ
สมมตินะครับ
มันมีไอ้ที่
บางสวนฉีด 3,000 ลิตรเราต้องหารจาก 1,000 ลิตรออกมาให้มันได้
นี่ไว้ แล้ว
เท่ากับ 1,000 ลิตรครับ
ปีที่แล้วเขามาไล่แก้ แต่มัน
ค่ะแล้วพอเราลูกโตแล้วฉีดอะไรต่อคะ
ไม่งั้น
ที่แก้ได้
300
มันมีให้ดูต้น
ทุกตัวเลยเหรอคะโบลอน
มันสามารถ
AG
เท่ากันก็ได้ครับหรือตามสูตรอาจารย์สุเทพก็ได้
NPK
มันยิ่งหน้ายิ่งดียิ่งยิ่งดีไอ้ยิ่งทำนี่
อยู่ที่เราสะดวกครับ ครับคือ
ลูกฉีกหมด
ถ้าใช้ก็ได้แน่นอนนะครับ
ลูกเริ่มโยกมันร่วงหมดแรงดึง
แล้วก็
มันดึงลงเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาจะจ้างคนฉีดนะ
ใช่ไหม คือหน้าสัมผัสไอ้
เราคำนวณถ้าเราฉีดเองอ่ะเท่าไหร่
กิ่งลูกด้านเนี้ย ไอ้ด้าน
ถ้าเราฉีด1,000 ลิตรเราก็เอาสูตร1,000 ลิตรมาคำนวณจากที่คนงานเราฉีดอ่ะ
ที่มันพันกัน มันก็ห้อยลงมา ถึงลูกติดดี มันก็ไม่หวานไม่ติดเพราะมันกินอาหารได้เลย
สมมติเราฉีด 1,000 เขาฉีด 3,000เราก็หารจาก1,000 ลิตรนั้นอ่ะตัวยาตัวนั้นเอามาให้เป็น3,000
ผมทำต้นเดือนสิงหาตอนนี้ฝนเยอะไปมันละทิ้งหมดแล้วแล้วก็
ไม่งั้น เราต้นทุนสูง
ต้นเดือนตุลา
ครับเราทำงานแล้วทำแล้วเราไม่เหลือครับ
บางต้นออกบางต้นไม่ออก
เราก็ต้องยืดเอา แล้วก็
แต่ต้นที่ออกก็มีนะต้นมันดอกมาแล้วก็มี
บางคนสามารถ ใช้ยาตามทั่วไปนะ
มีอยู่เกือบ2,000 ต้นดอกมาแล้ว ไอ้ต้นไม่ออกแต่มาฉีดก็ฉีดหลายต้น
ให้เขาคำนวณที่ขวดของเขาว่าซื้อมาลิตรละเท่าไหร่
มันไม่มีผล
แล้วมาคำนวณกับของเราให้ราคามันเท่ากับที่เขาซื้อมาก็ได้ เขาจะกล้าใช้ ราคาเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ของทั่วไปแทบสู้ไม่ได้เลยครับ
มูซังคิง ลูกหลานแถวจันทบุรีนี่เขาเอาหนามทอง
คือคนเขากลัว
อย่าง
ไปเสียบแทนแล้วมูซังคิง
คุณไม่บอกใช้ขนาดนี้ลิตรครึ่งอ่ะผมใช้ไม่ได้หรอก
ลูกไหนเนื้อราขายไม่ได้
คุณใช้ได้คุณซื้อตลาดมาเท่าไหร่คุณคำนวณมาเลย แล้วคุณก็มาคำนวณของที่จะใช้ของ Nutriplant อ่ะ ให้ได้ราคาเดียวกับ
แล้ว
เท่ากัน
แต่ดินเลยแล้วแต่
ใช่
แล้วกรณีที่ใช้แอปซ่าเท่าไหร่คะถ้าบดน้ำเนี่ยเท่าเนี้ยแอปซ่าใส่เท่าไหร่คะ
แอปซ่าถ้าเกิดสมมุติเรามีเนี่ย
ซอยพามันขายไม่ได้
ถ้าเกิดเพี้ยแป้ง
มีดอก
แล้วต้นมันใหญ่เลย
ออกเต็มกิ่งแบบนี้นะครับ
แล้วระบบรากมันแข็งแรง
ถ้ามีเพี้ยแป้งเยอะๆเราใช้แอปซ่า400ต่อ1,000 ลิตรได้เลยนะ 400 ซีซี
ครั้งแรกไม่ออก ครั้งแรก
แทนยาคุมไข่ได้เลย
ไม่เคยใช้ผมใช้ 2 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตร
ใช่
อืมแทนยา
เวลาฉีดแบบ
ยาคุม
คุมไข่ได้เลย
ยาฆ่าหญ้า
ใช่นั่นนะครับ
แล้วฉีดกำจัดหญ้า
มันจะแทงเข้า
ผสมยาฆ่าหญ้ากำจัดหญ้าไปในตัว
ตัวเพลี้ยตัวแมลงได้ดี
เดือนที่สองผมใช้ลิตรหนึ่ง
อืม
แล้วข้อดีคือถ้าเราใช้แอปซ่าขนาดนั้นฉีดใบนะไรแดงเราจะไม่ค่อยมี
ตอนเดือนที่สาม 300 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตร
อื
ใช้ได้ตลอด
ครับ
ม
ถ้าใบเอ้ยถ้าใช้แอปซ่ามากใบจะไม่ไหม้
ไรแดง เพราะใน
แต่พอพุ่มมันใหญ่แล้ว
เราต้องขึ้นน้ำให้อิ่มก่อน
มันมี
ก่อนที่เราจะฉีดยาทุกครั้ง
อืม
เหมือนเรามีอาหารนะถ้าเรากินข้าวไปหรือ
แต่อย่าให้เป็น
กินอาหารไปแล้วเราไม่ดื่มน้ำ
ถ้าต้องมีแผลต้อง
เห็นไหมเราผมจะเน้นว่า
มีพิเศษตัวนึง
ดื่มน้ำให้อิ่มอ่ะรดน้ำให้อิ่ม
ต้นอ่ะหรือพวก
บางคนไปรดยังไม่ทันซึมลงดินเลย
ตัวนี้ประหยัด
ไปแล้วเงี้ย ยังไงใบก็ไหม้ครับ ดอกก็ไหม้
อืม
คือพอรดอิ่มแล้วมันจะง่ายละ เหมือนเรามีอาหารนะแต่เราไม่มีน้ำเนี่ยในอาหารเนี่ยมีอยู่ในต้นเต็มเลยนะ
อืม
แต่ไม่มีน้ำไปเลยอ่ะ มันดึงมาไม่ได้อ่ะ
อืม
อัดเข้าไปเลย
เนี่ยดอกมันก็จะเป็นสภาพแบบเนี้ยครับ
อืม
เนี่ยครับ
นี่แสดงว่าน้ำถึงใช่ไหมคะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
น้ำไม่ถึง
ครับเนี่ยแต่เราต้องเข้าทุกวันนะครับ
อืมนี่นะเพียงว่าน้ำไม่ถึง
ใช่ครับน้ำไม่ถึง
เมื่อกี้พี่ตีบอกว่าดอกแดงดอกแดงช่วยอธิบายคำว่าดอกแดงหน่อยค่ะ
ดอกแดง พอเราเข้าน้ำไม่ถึงอาหารมี พอเข้าไม่ถึงมันก็จะต้องแดงธรรมชาติของมันเลยครับ
อืม
เพราะว่ามันบางทีอากาศ
มันบอกว่ามันยังได้น้ำไม่พอ
น้ำไม่พอ
ถ้าน้ำพอมันจะดอกเป็นยังไงคะ
มันจะขึ้นใสเลยครับ จะขึ้นสีเขียว
เขียวใส
แบบ พอเรามองแล้วมันสะท้อนเข้าตาเราเลยอ่ะ
อืม
อันนั้นนะคือน้ำอิ่มเลย พอมันอิ่มดีแล้วเราลองเว้นวันดูรดอ่ะ ถ้ามันทำท่าแดงเราก็ต้องกลับมา
รวยคนเดียวว่า
รดทุกวันได้ หรืออาจจะเว้นวันก็ได้ เผื่อเราไปธุระเนาะ เราก็ชดเชยรถให้เขาเลย
อืม
อย่างเราจะไปธุระ3 วัน หรือมาประชุมที่นี่สักวันหนึ่งหรือ2 วัน หรือไป กระชับมิตรแบบนี้ครับ เราลดน้ำไว้เผื่อเลย
อืม
แปลว่าจริงๆก็คือให้ดูจากความชื้นของดิน
ใช่
อืม
เราเติมน้ำไว้ช่วยหน่อยอ่ะเติมให้มากหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ให้ความชื้นมันอยู่ระดับ ให้ไม่ให้มันลงไปเยอะเกินไปอ่ะ
ทำไมทุเรียนเขาไม่ทำ
มิ ฉะนั้นช่วงเนี้ยเนี่ย ถ้าใครเข้าใจเนี่ยใช้แอปซ่าซอยพัดฉีดดินได้เลยตอนนี้ครับ
อ๋อ
ฉีดได้เลยครับ
อืม
อืม
มันจะทำให้เก็บกักน้ำได้นาน เราไม่ต้องลดบ่อยเกินไป บางทีลดทุกวันเนี่ยเราทำไม่ได้เราต้องไปธุระมั่ง
อืม
ไปโน่นมั่งนี่มั่งครับ เราก็ อัด แอปซ่าเลย
ทำไมเราถึงไม่ทำร่องรอบโคนรอบโคกมั่งอะคะทำร่องไว้ให้น้ำมันอยู่
400ถึง 500 ซีซี
เพราะอะไรคะ
มัน
ถ้าของแอมเวย์เนี่ยมันเป็น
น้ำมันขังมันก็ไม่ชอบนะครับ
อืม
ขังก็ไม่ได้อีก
มันไม่ชอบครับเพราะแถวที่เรายืนนะมีแต่รากทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
อ๋อถ้าเราทำร่องน้ำก็จะขังอยู่ในรากที่มัน
ใช่ใช่
ขัง
ครับ
ใช่
ไปอีก
ใช่
แต่มันก็ทำได้นะทำร่องลึกๆอ่ะ มีอย่างของเสียโนะนะ
อืม อืม
ลูกคุณยายอ่ะเขาทำเป็นร่อง น้ำทุกร่องเลย
ต้องขุด
มันทุเรียน
รอบรอบรอบโคกต้นหรือว่าทำ
เป็นเขา
เป็นขุด
ในร่องสวน
ทำเป็นร่องยาว
ร่องยาว
ทำร่องยาวตลอดทาง
ๆใช่ใช่ครับ
อ่า
มันเขาปลูกทุเรียนในท้องนา
เขาฉีดต้น
อืม
มันก็เป็นที่ต่ำแต่ว่า
เป็นที่ต่ำเขาลอก
ปูนโคกไว้
เขาไม่ได้เขาก็โกยดินที่ลอกข้างๆอะ
ค่ะ
แต่มันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นเราเน้นฉีดต้นแล้ว
มาพูนแล้วก็ปลูก
ค่ะ
ก็จะลงดินก็ช่างมัน
แล้วไอ้ร่องที่พูนดินขึ้นมาก็ได้เป็นร่องน้ำ
เหมือน ใช่ใช่
อืม
เขาก็เป็นตอนนี้ก็ยังมีน้ำขังอยู่อะ
แล้วต้นมันไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเพราะขุดลงลึกเลย
อืม
น้ำมันไม่อยู่เสมอ
เลยระยะราก
ใช่ครับขุดดันลึกเลย
อืม
ใช่
อยากจะทราบว่าไดนาไมต์ที่ว่าใช้เนี่ยว่าใช้ช่วงไหนคะ
ผลไม้เราใช้
ช่วงออกลูกหรือ